สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนายหม่องพยานคนสำคัญ สืบเนื่องจากคดีการฆ่าน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่หมู่บ้านกกอกซึ่งหนึ่งในผู้ต้องสงสัยลุงพลไชย์พล วิภาที่ตอนนี้ดูเหมือนกำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบากซะแล้วเพราะก่อนหน้านี้ต่างก็มีคนออกมาแฉกันสนั่นเลยทีเดียวล่าสุดเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ทางทีมข่าว amarin tv ได้ไปสัมภาษณ์กับนายหม่องพยานคดีน้องชมพู่โดยเผยว่าตำรวจได้เชิญตนไปสอบสวนเพราะลุงพลไปให้การว่าได้เจอกับตนในช่วงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสามที่ผ่านมาขณะลุงพลกำลังออกค้นหาน้องชมพู่ในช่วงบ่ายบริเวณหลังสวนยางลุงฮงใกล้ๆกับห้วยบุงแต่ตนยืนยันว่าในวันนั้นไม่ได้เจอกับลุงพลโดยย้อนกลับไปวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสามตนกลับมาจากสวนยางไปถึงบ้านเวลาเกือบเกือบ สิบเอ็ดนาฬิกาและทราบข่าวว่าน้องชมพู่หายตัวไปตนจึงขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดที่บ้านน้องชมพู่และเดินหาที่บริเวณสวนหลังบ้านน้องชมพู่จนถึงเวลา สิบสองนาฬิกาก็กลับมากินข้าวที่บ้านหลังกินข้าวเสร็จก็ออกเดินตามหาน้องชมพู่อีกครั้งในช่วงบ่ายจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกาโดยครั้งนี้ได้ออกตามหากันหลายคนมากๆซึ่งมีทั้งชาวบ้านกกอกและชาวบ้านกกตูมออกเดินตามหาที่บริเวณหลังสวนยางลุงฮงจนถึงห้วยบุงและเดินวนไปมาแถวบ้านพ่อแบมเดินตะโกนหาน้องชมพู่ซึ่งตนจำไม่ได้ว่าเป็นชาวบ้านกกตูมคนไหนบ้างแต่ยืนยันได้ว่าตนไม่เจอลุงพลเพราะถ้าเจอตนจะจำลุงพลได้แน่นอนเนื่องจากเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันและเคยเห็นหน้ากันมาก่อนตนก็ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ไปตามตรงว่าตนไม่เจอลุงพลแม้ว่าลุงพลจะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าเจอตนและตนได้นำโทรศัพท์ของตัวเองให้ตำรวจไปตรวจสอบว่าตนอยู่ที่ไหนบ้างในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสามท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ